ช่วงนี้ยุงชุมจริงๆ มาแชร์วิธีการไล่ยุงแบบไม่มีควัน และไม่ฆ่ายุงด้วย ด้วยสองสิ่งนี้นั่นก็คือ หอมแดงและมะนาว ใครมีมะกรูดก็นำมะกรูดมาผสมได้ด้วย ใครไม่มีมะนาวก็ใช้แต่มะกรูดกับหอมแดงก็ได้ เราปอกเปลือกหอมแดงออกมานะคะ ถ้าเป็นหอมแดงลูกใหญ่ก็ใช้แค่หนึ่งหัว ถ้าเป็นลูกเล็กก็ใช้ สี่ถึงห้า หัว ถ้าจะทำเยอะจะวางหลายจุดก็ได้ค่ะ หั่นหอมแดงเป็นชิ้นบางๆ จะหั่นขวางหรือหั่นเป็นแว่นก็แล้วแต่สะดวก ในหอมแดงและเปลือกมะนาวหรือเปลือกมะกรูด จะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ จะช่วยไล่ยุง แมลง และรวมถึงจิ้งจกได้ด้วย เมื่อสัตว์เหล่านี้บินผ่านมานะคะ ก็จะมึนค่ะ พวกเขาก็จะแตกกระเจิงหนีไป ซอยเสร็จนะคะ ก็นำหอมแดงใส่ในถ้วยหรือภาชนะที่เตรียมไว้ จากนั้นก็นำมะนาวมาหั่นเอาแต่เปลือกของเขา มะนาวก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ บางพันธุ์ก็เปลือกบาง บางพันธุ์ก็เปลือกจะหนาหน่อย อันนี้เปลือกค่อนข้างจะบางนะคะ ถ้าสองลูกไม่พอก็สามลูก ใครมีมะกรูดก็นำมะกรูดมาหั่นเพิ่มใส่เข้าไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ถ้วยที่เตรียมไว้คลุกเคล้ากับหอมแดงค่ะ มีการบีบๆนิดหน่อยนะคะ ให้น้ำมันเขาแตกกระจาย เมื่อคลุกเสร็จแล้วค่ะ ก็นำไปวางไว้ตามจุดต่างๆ ตามห้องน้ำในห้องนอน ก็จะช่วยไล่ยุงและแมลงอย่างอื่นรวมทั้งจิ้งจกด้วย อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่คุณรัก และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้รถด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ